เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ E-news by daradaily นะครับ ใครที่อยากจะคุยกับพี่ซีแนมหรือพี่จ้านะครับ ก็จิ้มเข้ามาที่ 4221839
อย่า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 ใช่แล้วค่ะช่วงสุดท้ายของเราก่อนที่จะเข้า
โอ้ yo no
Inter News นะคะ
wow
เราต้องมาเมาข่าว
จิกกู จิกกี้ no no จิกกี้อ่ะครับ
มันมีดนตรีอยู่ในหัวใจตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
ก่อนไป มาเข้าข่าวก่อนนะคะอ่ะมาเมากันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs>
มาเป็นกระแสข่าวของสาวคนนี้หน้าหวานๆนะคะหญิงพลอยประพัฒน์นั่นเอง
อืม
ใช่ไหมคะ
จ้า อันนี้งานเข้าน้องเขาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะครับ เวลาที่แบบคนดังไปไหนเนี่ยนะก็จะมีคนคอยให้ความสนใจ ล่าสุดครับนี่น้องหญิงในรูปตามข่าวนี่นะครับ บอกว่าไปอีรันพันนวลนวลเนียอยู่กับสาวหล่อกลางผับ
นักข่าวเราก็ไปเจอค่ะ ไปเจอน้องหญิงนะคะ
ครับ
ก็เลยเข้าไปสอบถามเรื่องนี้ว่ามันเป็นยังไงน้องหญิงก็เลยตอบนะคะกับนักข่าวของเราว่า เรื่องที่ไปผับกับสาวหล่อนะคะหญิงไม่ได้ไปผับนะ
ครับ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปกับสาวหล่อค่ะ
ไปกับผู้ชาย
ไม่ไปกับเพื่อนๆหลายคนพวกแบบตุ๊ดต้มนี่ชนีบ่างข้างเก้งกวางเต็มเลยงี้
อ๋อ แต่ไม่มีชายแท้เลยนะตุ๊ด
ไม่
ชะนีบางข้างเก้งกวาง
มีทุกเพศยกเว้นผู้ชาย ยกเว้นผู้ชาย
โอ้โหมีหลายเผ่าพันธุ์สปีชีส์ gay king gay queen
อะไรนะ
gay king gay queen
เยอะ ไป นั่นแหละและยังมีอีกนะบอกว่านักข่าวเนี่ยก็ถามว่าสนิทกับหนุ่มโลตัส
อ๋อหนุ่มโลตัสพี่ชอบไปเดินนะของเขาเยอะดี
ไม่ใช่พนักงานโลตัส
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
หนุ่มที่ชื่อโลตัส
โอ้คิดว่าเขาแบบเป็นพวกแบบว่ามักน้อย <laughs> มักน้อย
ไปซื้อของช้อปปิ้งบ่อยช้อปปิ้งกับพนักงานโลตัส
เห็นแบบนางเอกชอบคบไฮโซ
เขาก็ ไม่ใช่เขาก็บอกว่าสาวโลตัสได้หญิงรู้จักมานานแล้วค่ะตั้งแต่ตอนถ่ายโฆษณาก็เป็นพี่น้องกันแบบครอบครัวรู้จักกัน
ค่ะ
นี่โรตัสก็รู้จักขอบแม่ด้วยถามว่าสนิทกันไหมสนิทกันไหมก็คุยได้ค่ะกับพี่คนนึงอย่างงี้นักข่าวก็จับประเด็นอีก
ครับ อืม ว่า
โลตัสเนี่ยมีแบบโอกาสจะพัฒนาไหม มันเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> มากกว่าค่ะแบบว่ามันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนี้เป็นพี่ที่สนิทกันนะคะ
ถ้าเกิด ถ้าจะพัฒนาโลตัสเนี่ยต้องขายหุ้นแล้วก็เทคโอเวอร์ไปเป็นพารากอนแทน
เฮ้ยมันไม่ใช่ห้างโลตัสมันแบบผู้ชายชื่อโลตัส
อ๋อตอนแรกคิดเลยนะหนุ่มโลตัสกับสาวคาฟู
อะไรนะ
หนุ่มโลตัสกับสาวคาฟู
ดูน่ารักก็เหมือนแบบ MV ลูกทุ่งอะ
นะ รักฉันเกิดขึ้นที่หน้าโลตัส
ช่วงนี้นะหน่วยสืบราชการรักของแนมนี่นะคะแบบว่า
จ้า
แบบแนมเหมือนหายไปแล้วข่าวมาก็มาลุมถามแนมนะคะแบบว่าจนที่มหาวิทยาลัยก็คนแบบถามกันตำอยากจงนะว่า
ยังเรียนมหาลัยอยู่อีกเหรอสิแนม ไปทำอะไร
ไม่น่าพูดออกมา
ไปไหว้ครูเลย
เป็นคุณย่ามหาลัยอะ ก็คือว่ามันมีข่าวมาว่าไอ้สรุปแบบกิ๊กกักกิ๊กกิ๊กกิ๊กของพี่อ้ำเนี่ยมันจะรู้ข่าวนี้บ้างไหมน้องอยากรู้อะ
อ๋อ โลพี่ตามกระแสตลอดเรื่องอ้ำพัชราภาเนี่ยนะครับ
ยังไงบอกน้องหน่อย
ล่าสุดนี่เลยครับหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ของเราฉบับล่าสุด
มาแล้วใช่ไหม
กิ๊กเก๊กิ๊กเก๊แปลว่ากิ๊กไม่จริง
อ๋อโอเคไม่จริงเนี่ย
แค่เหมือนทองเก๊อย่างงี้กิ๊กเก๊อ้ำหนีไปนอกอนุสรณ์ขอโทษหลังเกาะกระแสดัง
คน นี้ที่เป็นประเด็นของคุณอาร์มเอายังไงหนูอยากรู้แล้วยังไงยังไงต่อ
ต้องบอกว่าอนุสรณ์นี่ก็เป็นหนุ่มไฮโซคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าข่าวให้ดูนะครับด้านใน
ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชม
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ไม่เอาด้านข้าง
ไม่เอาเหรอ
เอาข่าวนี้
โอเคได้นะครับต้องบอกเลยว่าตกเป็นข่าวกับซูเปอร์สตาร์กับอ้ำพัชราภานะครับจริงๆแล้วตีคนนี้เนี่ยเขาชื่ออนุสรณ์
ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกเฮ้ยไม่นึกว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ตัวจริงๆเนี่ยอนุสรณ์ก็ไม่ได้สนิทกับอ้ำพัชราภา
เออ
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่พอมีข่าวหลุดออกมาเนี่ยความเป็นส่วนตัวของเขาหายไปเพราะว่ามีหนังสือพิมพ์บางเล่มดันไปลงเบอร์โทรศัพท์เขา
เอาเหรอ โอ้ยจริงบ้าลายแรง
แต่ลงไม่ครบมันจะมี x x
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ดแต่ไอ้แฟนคลับทั้งหลายเนี่ยไปหาไอ้ตึ๊ดตึ๊ดนั่นถูก
จะ โอ้ตาย
สุดท้ายนอนไม่ได้นะครับโทรมาก่อกวนจนต้องเปลี่ยนเบอร์
อืมอืม
แล้วก็บุกเข้ามาที่ Facebook
ค่ะ
เข้ามาดึงรูปไปขโมยข้อมูลส่วนตัวจนตอนนี้เขาปิด
คุณก็
Facebook ไปแล้ว
ขยันแทรกแซงนะ
เขาปิด Facebook ไปเรียบร้อยแล้ว
หรอ
แล้วเขาก็รู้สึกแย่ที่แบบ โดนคำที่บอกเฮ้ยเกาะดาราดังเหรออยากดังเหรออยากดังเหรอ
อ๋อกับกระแสหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วตามข่าวที่บอกเขาเป็นเจ้าของผับที่แถวเอกมัยเขาไม่ได้เป็น
อืม
เขาไม่ได้เคยมีผับมาก่อน
อ๋อ
ส่วน Lamborghini เนี่ยมีจริง
อืม
แต่ตอนนี้เลิกใช้แล้วเพราะวางแผนจะบินไปเรียนต่อเมืองนอก
เอา
แต่ก็เซ็งนะเป็นอย่างเงี้ย
โอเคโอเค พอคุณน้องพอเข้าใจพอเข้าใจแล้วเราก็เป็นอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากมายอย่างนี้นะแต่ก็คุณผู้ชมคะถ้าอยากจะแบบว่ารู้ให้ลึกกว่านี้ชัดเจนละเอียดมากกว่านี้หรือมีคำอื่นๆอีกอย่าลืมค่ะหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ของเรานะคะ
ใช่ ครับ โอ้นี่นมเป็นนมเลยนี่โอ้โห
ไม่เกี่ยวนี่วางไว้ข้างในนี่ฉบับนี้เขาวางแผงแล้ว
โอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีนมเป็นนมเลยวุ้นเส้น
เกลียดเวซ่ากันอย่างนี้แหละนี่เขาวางแผงแล้วทุกแผงหนังสือนี่นะคะ
ครับ
7-Eleven ก็มีนะคะรับรองว่าข่าวข้างในนี้นะคะฮอตฮอตทั้งนั้นเลยติดตามอ่านกันได้นะคะแล้วก็นี่ด้วยค่ะนิตยสารดาราเดลี่แท็บลอย
ครับ อะไร
<laughs> นี่จ้ะ
อ๋อนี่
วางแล้วเหมือนกันนี่เห็นไหมคะแผ่นเวียแตกหักที่รักเรารักกันไม่ได้
ครับ เอาเป้เข้ามาด้วยเอาเป้เข้ามาด้วยนี่
จริงๆเป้ก็ไม่เกี่ยวเขาเล่นละครคู่กันเฉยๆ
ใช่เนี่ย
<laughs> เขาบอกเลยไม่เกี่ยว
ตอนนี้เนี่ย
ฮะ
จับภาพไว้นะครับซูมเข้ามานะครับซูมเข้ามาดูที่นิ้วผมนี่
ทำไมอะ
เวียกำลังตะโกนว่าอะไรให้ทาย
ว่า
เฮ้ยเป้เสลอ
<laughs>
เอ้ยเสลอ
ไม่เกี่ยวนั่นแหละค่ะก็ไปหาอ่านกันได้นะคะกันสองเล่มนี้เขาอินเตอร์นิว
เขาแค้น กันไงเขาแค้นกัน
มาแล้วอินเตอร์นิวอินเตอร์นิวอุ้ยเราชอบข่าวอินเตอร์นิวนี้มากเลยพี่จ้าวันนี้
ได้ครับมาตอนนี้ขออัปเดตแล้วกันสำหรับใครที่คอยติดตามแล้วก็เป็นแฟนของซูเปอร์ฮีโร่คนนี้นะครับสาวกของซูเปอร์แมนก็เรามีการสำรวจกันไปเรียบร้อยนะสำหรับโปรเจกต์ซูเปอร์แมนนะครับโปรเจกต์ล่าสุดที่ใช้ชื่อว่าซูเปอร์แมน Man of Steel นะครับซึ่งเป็นเคยมีปัญหาว่าเฮ้ยใครจะมารับบทเป็นคลาร์กเคนต์คลาร์กเคนต์เนี่ยคือพระเอกในเรื่อง
ค่ะ มันไม่ได้มีมานานด้วยนะวิวเรื่องนี้เนาะ
ใช่เคยดูป่ะ
โอ้โหตอนวัยกระต่ออะดูดนมแม่ก็แร่งก็แร่งแร่งดูอะ
นะ แล้วแม่ป้อนนมเราแล้วก็ดูซูเปอร์แมนไป
<laughs> ไม่ต้องขยายความก็ได้บางทีอะ
โอ้โหดูข้าวหลามซูเปอร์แมนตั้งแต่รุ่นแม่เลยเนี่ย
นมขวด
โหดร้ายโหดร้าย เมื่อวันที่ 30 นะครับ ก็มีการสรุปกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากทาง
ค่ะ
Warner Brothers Picture นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมกับ Legendary นะครับ Picture ประกาศออกมาว่า
อืม ค่ะ
Henry Cavill เป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
อ่ะ ว้าว
The Cold Light of Day เนี่ยคนนี้หนุ่มคนนี้หล่อๆนี้จะเล่นเป็นซูเปอร์แมนภาคล่าสุด
ค่ะ อ้า ยหล่อมากอืม
นี่ก็ดู เพราะว่าต้องดูนะครับว่าเขาจะต้องมีช็อตใส่แว่นเนิร์ด
ค่ะ
ซูเปอร์แมนตอนปกติก่อนแปลงร่างจะเป็นซูเปอร์แมนเนิร์ด
อืม นะก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับซุปเปอร์แมนฮีโร่สัญลักษณ์ตัว S นะคะเขาบอกว่าเข้าฉายประมาณปีหน้านะก็ต้องติดตามกันละกันนะคะวู้ฮู
ครับ นี่เพิ่ม้เติมนิดนึงนะครับ
ว่าคะ
ภาพยนตร์เวอร์ชั่นใหม่นะครับสำหรับซูเปอร์แมนกำกับโดยแซ็ก สไนเดอร์นะครับก็แถลงการนะครับว่าในทำเนียบของซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์แมนถือว่าเป็น
อ่ะ
คนที่มี แฟนคลับหรือสาวกมากที่สุดในบรรดาซูเปอร์ฮีโร่
มาก <laughs> อ่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมพอเดียวอินเตอร์นิวไปนานไปหน่อยนะคะหมดเวลาซะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
คุณคะรายการมีอะไรมาฝากอีกหรือเปล่าพี่เพชรจ้ามีคลิปอะไร
มีครับเรามีคลิปตอนนี้น้องๆ request กันเข้ามานะครับอันนี้เนี่ยเราได้การอุปการะคุณจากทีมภาค
เออ โอ้โหแบบสุดยอดมากจริง
ที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศก็พันธมิตร
ๆแต่อันเนี้ย
ไอ้นี่พันธมิตร เป็นพันธมิตร
<laughs> จะฮาแล้วก็ข่าวขนาดนั้นแล้วติดตามจมใจรายการคุณผู้ชมฮะ
เป็นคลิปสำหรับคนที่ชอบโกหกแฟน
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้ยอ่ะละค่ะต้องติดตามกันนะคะอ้าววันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามาเลยนะคะทุกความคิดเห็นทางอีเมลด้วยนะจ๊ะอยากติดตามชมรายการของเราหรือว่าอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งไทยและเทศ
ครับ
www.daradaily.com ค่ะ
และท้ายนี้ครับเราสองคนต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะสำหรับสปอนเซอร์ผู้น่ารักวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ครับ
เอค่ะเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก Lady Pink Platinum ชั้น1ซอย7ค่ะแล้วก็ Jessie Burberry Platinum ชั้น4ซอย12นะจ๊ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วพร้อมกับคลิปฮาๆสำหรับคนที่ชอบโกหกแฟนอ่ะลาและไปดีกว่าจ้า
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เออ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 
มาพึ่งน้องสาว
และนี่อย่างอยู่นี่มั่มปิกบ้านต้มเดียว ตั้งหลังมีไผ่ลักแวบ
มาพึ่งที่ทำงานนี่ไม่รู้ที่ไปไหนเนี่ย
กะเออ
ทำงานเหนื่อยมากเลย
ตั้งใจยาการนะไอ้
เกี่ยวคิดถึงเฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ไอ้ปุ๊บ
ปิดก่อนปิดก่อน
นายบอกว่ายาการดกจ้ะ
เฮ้ย ฟังวัดแล้วฟังวัดแล้ว